ถามนักแสดงจากเรื่องเจ้าพ่อกันดูดีกว่าว่าเหมือนคำโบราณนะโบราณเขาบอกมาว่าแบบนี้เนี่ย เขาจะเชื่อกันหรือเปล่า ห้ามใส่พระ รอดราวตากผ้าไม่งั้นเนี่ยพระหรือของจะเสื่อม
อืม ใช่
อันนี้พี่หนุ่มคิดว่าไงฮะ
อันนี้เอาจริงจังหรือตลกหรือยังไง
<laughs> เอาแล้วแต่พี่ครับ
คือจริงๆ <laughs> สมัยก่อนเขาห้ามจริงๆเพราะว่าราวตากผ้าเนี่ยบางทีมันไม่ได้ตากแค่เสื้อผ้า
เออ อืม
บางทีตากของต่ำเช่น เราก็ไม่ได้เรียกว่าของต่ำก็คือมันไม่ควรเช่นชุดชั้นใน
อ่า
กางเกงในซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีของมีอะไรเนี่ยเขาจะไม่ยอมมุด
อ่าอ่าอ่า
ไม่ที่ข้ามหัว
ไม่เอาเลยไม่ได้เลย
สะพานลอยก็ไม่ได้สมัยก่อนมันไม่มีสะพานลอย
เหรอ อืม
ไอ้เสาไฟฟ้าแล้วเป็นเส้นขึงตรงนี้ตรงหว่างนี่เขาก็ไม่รอดกัน
อืม อืม
แต่สมัยเนี้ย
ไม่ได้ละก็
ของหลุดหมดแล้วล่ะไหนจะทางด่วนไหนจะอะไรคือรอดหมด
หลุดหมดแล้วแหละ ใช่ นี่ข้างล่างตึกเราก็เรียบร้อยหมด
เนี่ยอยู่ข้างล่าง บางคนเนี่ยที่เขาเคร่งมากๆเนี่ยเวลาเขาไปไหนเนี่ยข้างบนเขาไม่ให้ใครอยู่เลยนะ
อืมคือเหมือนเหยียบหัว
คือสมัยก่อนมันทำได้ สมัยก่อนมันได้มันไม่มีทางด่วนมันไม่มีตึกเดี๋ยวนี้ถ้าใครถือเรื่องนี้คงอยู่ยากเพราะว่าไปไหนก็ต้อง
อ่าไม่มี ไม่ได้ อ่า
ขึ้นตึกก็ไม่ได้ขึ้นต้องขึ้นชั้นบนสุดเลยอันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
อืม
อันไหนเลี่ยงไม่ได้ก็ปล่อยไปครับ
โอเคเรามากันที่นักแสดงหนุ่มรูปงามอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณพี่เอิร์ธนะครับ
ครับ
ความเชื่อ ของคนโบราณโบราณเนี่ยเขาพูดกันว่า เวอืมอ่ะ
โบราณไปนะ
อันนั้น อันนั้นดึกดำบรรพ์ เอาเป็นว่าโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเวลากินข้าวเนี่ยห้ามเคาะจานเพราะว่าจะเป็นการเรียกสัมภเวสีมากิน
อ
เอื
มเคยได้ยินเคยได้ยิน
อ คุณคิดว่าไง
เออเอาตามมารยาททางสังคม
อ่า
การเคาะจานในร้านอาหารเนี่ยมันก่อให้เกิดเสียงวุ่นวายอาจจะแบบอาจจะไม่ได้กินข้าวและอาจจะได้กินบาทาแล้วไงเราก็เลยแบบไม่ควรเคาะจานดีกว่าถือว่าเป็นความเชื่อซึ่งก็ไม่ผิดครับ
อ่า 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 อ่า
แต่ก็ไม่ควรทำในที่สาธารณะ
ก็ ฟังดูกำกวมนิดนึง
ใช่
ครับหมายถึงคุณน่ะพูดดูกำกวมนิดนึง